กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กับช่อง Mr_Save 19 นักวาดเป็นเกมนะคู่ ไม่ได้เป็นเกมฮาร์ดเต้นดอม
ฮัลโหล
ASMR ดีๆนี่เอง แล้ววันนี้เรามาเล่นเป็นผี
โอ๊ย ไปนอนให้ดินใส่น้ำมันให้ ใส่เองมั้ง
สวยอะไรจะนอนค่ะ ยาที่ หน้าอยู่เพราะเป็นสิว
อะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวส่งไป ไม่ลืมหรอก
ส่งอะไรอ่ะ
ถ้าถามว่าผมเคี้ยวอะไรเหรอ ผมเคี้ยวน้ำแข็งนะถามว่า
จะนอนเหมือนกันเพราะพรุ่งนี้
ผมเคี้ยวน้ำแข็งจนชินเลยนะ
ต้องไปงานโรงเรียน
เนี่ยเรามาเล่นเป็นผีเนี่ย และผีที่เราจะใช้ในวันนี้นั่นก็คือ นี่ฮะ ไอหัวข้าวปั้น
ประชุมประชุมประชุม
โอ๊ยไม่เกี่ยวกับความสวยความงามหรอก
ประชุมเฉย
เอ๊ เดี๋ยวขอแคปรูปไอ้พวกผู้เล่นไว้ก่อนนะ
ไม่ให้จ่าย เงินหรือเปล่า
เก็บตัวดิ
ชุดนอนสีดำมันร้อนมาก แม่ก็ยังใส่เดี่ยวเหมือนกัน
เป็นไรใส่สายเดี่ยวเป็นไรกลัว
ร้อนไง
ห่วย
แคปรูปตัวเองไปด้วย
พี่หลิน
เอายา
เดินมาส่อง
แต่เซฟนี่หมดแล้วนะเอามาให้แม่ใส่ยานวดตรงนี้หน่อย
เย็นมากเลย
โอเคไปนอนซะ จะกลางมุ้งแล้วเนี่ย
บ้านที่กูเล็งนั้นได้คือบ้านหลังนี้
กินยาแล้ว
ระดับป่าเถื่อนนะฮะ
โอเค สู้ๆบาย
โอเคบ้านหลังแรกของเรา ถ้าใครมันเลือกห้องเล็กนี่โคตรโง่เลยนะ
เอาไป ฮะ
เอาล่ะ
พี่เอานี้มาทำไม
กูพร้อมที่จะเช็ดยอมแล้วนะ ขอตอกหน่อย
เอา
เสีย
จ้า เอาไอ้นี่ไป
ตอนนี้ประตูบ้านมันกำลังโดน
เนี่ย
ประตูบ้านเป็นอะไรเนี่ย โอ้ยรังแกผีตัวน้อยๆนี่อีก ฮ่ากูโดนสอง มึงโดนสุดยอดนี่ตูมออกได้นะ
คุณอองฟองคุณละคุณอองฟองอะไรนั่น
เออนี่มีแถบพลังใช่ปะเปิดโหมดเบอร์เซิร์กเลย
ก็โตไปปีนี้ไปแล้วปีหน้ากะ
ประตูบ้านมันแตกแน่
ไม่มีวี่แวว
แต่มึงอย่าเพิ่งอัปเกรดประตูนะ
แค่เรียน
อีกนิดเดียวไอ้เหี้ย โอ้ยมึงเปิดโล่ทำไมเนี่ย ไอ้ที่มึงแอปเกรดโตอีกกูจะรักษากูจะทำลายประตูบ้านมึง
เจ๊พูดโกงเหรอแม่เบื่อเจ๊บอก
ขออภัยครับ
น้ำแม่เดินหา
เคี้ยวน้ำแข็งจนเรือมันหนีไปเนี่ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
โอ้ ยาน้ำยังไม่ได้ผสม
ข้ามึง เปิดตู้ไอ้เข้าไป ห้องพวกมนุษย์นี่โคตรสกปรกเลย
แม่มัน
ทำลายด้วยให้มันสกปรกมันหายสกปรกเพราะว่ามันจะชอบมีไอ้พวกที่แบบเวลาคนตายชอบมาถอนอุปกรณ์เพื่อเอาเงินมาผมไม่ให้หรอก คนต่อไปไปอ่านหลังไหนดี
อะไรวะ
เป็นอะไรวะเมื่อกี้เดี๋ยวไปอ่านตรงนั้นก็ได้
ไม่ได้อะไรอองฟอง
ปัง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  นี่ผีแดนนะผีเบรกแดน
อองฟองมาตั้งเปลี่ยนชื่อให้เขาใหม่เถอะ
ผีเบรกแดนเบรกแดนนี่
เปลี่ยนชื่อให้เขามา
เต้นท่าแล้วเต้นมีด้วยเหรอวะ เต้นท่าเลย
เปลี่ยนชื่อใหม่ไงชื่อน่ารักเลย
อ๋อตอนนั้นผมใช้ skill เพราะว่าหลอดอันนั้นมันเต็ม แต่คนอยู่ไหนหมดวะ
เป็นอะไรบอกว่าอย่าคิดมากไงเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอกพี่ตัวเอง
นี่ไงตรงนั้น
ที่เรื่องอะไร
เขาเจ็บขาอย่างแรง
นั่นไงอย่างนั้นไง
ขับรถเหรอ
เฮียอันนี้ อยู่ ต้องอยู่ชิดๆเอาไว้นะเพราะว่าไอ้บ้านอย่างนั้นมันยิงถึง
หอบชน
ช็อกเข้าไป
หอบเลยนะเนี่ย
โอ้ยก็โอ้ยก่อนโอ้ยก่อน
หนูก็อย่าพูด
โอ้ยเชี่ยแล้วกู
พูดเฉย
โอ้ยก่อนโอ้ยก่อนดักหน้าดักหลังกูเลย โอ้ยก่อนกูตาย โอโน โอ้ยก่อนโอ้ยก่อนซื้ออะไรดีวะโอ้ยก่อน
เอา
ซื้ออะไรได้บ้างวะ
ไหนอ่ะ ไม่ได้นานกว่าจะ
เปลี่ยนชุดอยู่
ไม่มีอะไรให้ซื้อเลยเว้ย
พอดีเพื่อนส่งชุดมา
อันนี้ก็ซื้อไม่ได้ตั้งแค่ 100
ก็เลยลองชุดแต่
แต่ตอนนี้
มันรัดไปก็เลยไม่อยาก
แน่ใจว่าจะกดถูกไม่กดของฉัน
กลัวมีคนว่า
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะไอ้เกย์ทั้งหลาย
ให้แม่มันกด
โอ้โห มารู้ตอนอัดเสร็จว่าไอ้นี่คือ skill บ้าบิน โอ้ปัญญาอ่อนมากเลยอ่ะ